มาสวัสดีครับสวัสดีครับผม JIMPENTO ครับอ่ะ part นี้เป็น part ที่ผมจะมาอ่านเอกสารเนาะเพราะว่าเอ่อจำตอนที่คุยกับอเล็กกิโนตอนที่อยู่ท่าเรือได้เนาะว่าเออเขามีเอกสารเล่มหนึ่งที่แบบเป็นคล้ายๆกับสมุดบันทึกของซานโดรเน่ที่เหลือทิ้งไว้นะฮะนี่สมุดบันทึกของ Marionette นะฮะก็เดี๋ยวมานั่งอ่านกันไม่รู้ว่านานไหมแต่คิดว่าไม่น่าจะสั้นมากเออก็ก็คิดว่าคงได้ละมั้งนะดูซิพอมาดูแล้วเนี่ยทุกครั้งที่ได้เจอกับซานโดรเน่สมุดบันทึกที่อยู่ข้างตัวเธอก็ไม่ไม่เคยเหมือนเดิมอีกต่อไปคงเป็นเพราะว่าเธอเป็นคนชอบจดบันทึกและมักจะครุ่นคิดอะไรอยู่เสมอแม้จะเป็นจักรกลแต่ในใจเธอและเพื่อนๆซานโดรเน่ก็เหมือนมนุษย์คนหนึ่งความรู้สึกทั้งสุขโกรธเศร้าและสนุกก็ไม่ต่างจากพวกคุณเท่าไหร่สมุดบันทึกที่เดอะเนฟมอบให้คุณดูเก่าพอสมควรมุมกระดาษมีรอยยับย่นเล็กน้อยราวกับเคยถูกพับมาก่อนและมีใครบางคนพยายามรีดให้เรียบและซานโดรเนสได้บันทึกเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับตัวเธอไว้ในนั้นเธอไม่แน่ใจว่าเดอะเนฟเคยอ่านมันหรือเปล่าแต่จากสีหน้าของเธอตอนที่มอบสมุดบันทึกให้ถึงแม้จะไม่มีสมุดบันทึกเล่มนี้เธอก็เข้าใจซานโดรเน่เป็นอย่างดีและยังเป็นผู้ทำตามความปรารถนาสุดท้ายของเธออีกด้วยกูมีก้าวหน้านะโอเคโอเคโอเคคุ้มละคลิปนี้คุ้มละถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้นานขนาดนั้นแต่ก็แต่ก็พอจะทำให้คอแตกได้อยู่นะครับก้าวหน้าโอเคมาทีละหน้าเลยนะกันนะ คือมีวันที่มีเดือนแต่แต่ว่ามันเซ็นเซอร์หมดเลยอ่าโอเคอากาศแจ่มใสนะครับอาเลนมอบสมุดบันทึกให้ฉันมากมายฉันมักจะเขียนแค่สองสามขีดแล้วก็โยนทิ้งทุกครั้งที่ถึงเวลานั้นน่ะสีหน้าของเขาก็ดูบอกไม่ถูกแต่เขาก็ยังคงให้สมุดเล่มใหม่กับฉันอยู่ดีฉันไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้ฉันไม่รู้ทำไมตัวเองถึงเขียนแค่สองสามขีดแล้วก็โยนทิ้งแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงยอมให้ฉันทำอย่างนั้นเขาบอกว่าโมดูลอารมณ์ของฉันสมบูรณ์แบบมากแต่ฉันไม่เข้าใจเลยนี่เป็นสมุดเล่มใหม่ฉันไม่อยากจะโยนมันทิ้งอีกแล้วฉันเลยหัดจดบันทึกฉันเริ่มจดบันทึกอากาศแจ่มใสฉันได้รู้มากขึ้นและการพูดจาก็สง่างามขึ้นด้วยคำว่าสง่างามเนี่ยฉันก็เพิ่งเรียนมาจากเอ่อเรียนมาเองเอเลนบอกว่าไม่จำเป็นต้องฝืนฉันไม่เห็นด้วยฉันทำได้ดีมากแล้วการสนทนายามบ่ายได้ข้อสรุปดังนี้หนึ่งเอเลนเป็นคนสร้างฉันขึ้นมาโอ้สองเขาสร้างฉันขึ้นมาเพื่อรำลึกถึงน้องสาวที่จากไปของเขาและตอนนี้เขาก็รู้สึกผิดมากสามความสามารถในการเรียนรู้ของฉันสูงกว่าที่ที่คาดการไว้น้องสาวของเอเลนกิโยตินชื่อว่าแมรี่แอนกิโยตินเธอจากไปนานแล้วเอเลนสร้างฉันเสร็จในวันเกิดครบรอบหกสิบห้าปีของเขาโอ้โหก็แก่แล้วนะตอนเสร็จเนี่ยโอเค เขาบอกว่าฉันเป็นเพื่อนเป็นครอบครัวเขาดีใจที่มีชีวิตที่ชีวิตนี้มีเพื่อนร่วมทางเพิ่มขึ้นอีกคนเอเลนไม่เคยนิยามความสัมพันธ์ของเราแต่ก็ชัดเจนว่าฉันไม่ใช่แมรี่แอนกิโยตินเขาเองก็ยอมรับเรื่องนี้แถมยังคิดว่าฉันแตกต่างจากแมรี่แอนกิโยตินอย่างสิ้นเชิงและเขาก็หวังว่าฉันจะทำทุกอย่างตามใจชอบได้ เมื่อฉันบอกว่าไม่อยากจะโยนสมุดบันทึกทิ้งอีกแล้วเอเลน ก็ดูมีท่าทีสั่นไหวเขาคงอยากจะร้องไห้แต่เขาไม่ได้ร้องไห้ออกมาจริงๆเอเลนบอกฉันว่าเออบอกว่าฉันก็สามารถมีวันเกิดของตัวเองได้ถ้าอยากมีฉันจะลองคิดอย่างจริงจังดูเขาบอกว่ามนุษย์บนโลกเลือกวันเกิดเองไม่ได้แต่ฉันเลือกได้ฉันมีอิสระ เมฆครึ้ม อาการของเอเลนแย่ลงเรื่อยๆหมอมาตรวจหลายครั้งแล้วแต่เขาก็ปิดประตูไม่ยอมให้ฉันรู้ฉันรู้สึกถึงอะไรบางอย่างต่อมาเอเลนก็บอกว่านั่นคือความโกรธและความเศร้าเขาดีใจมากที่ฉันเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ได้แต่เขาบอกว่า ฉันยังไม่เข้าใจความหมายของความรู้สึกผิด เพราะกลไกทางสังคมเบื้องหลังของอารมณ์นี้ซับซ้อนเกินไปสัตว์และจักรกลจึงเรียนรู้ได้ยาก ฉันคิดว่าฉันไม่จำเป็นต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้หรอกเอเลนถามฉันว่าอยากได้อะไรฉันตอบไปว่าฉันอยากให้เขาสุขภาพแข็งแรง นอกจากนั้นเอเลนก็ยังให้ฉันดูสิ่งประดิษฐ์ใหม่เขาเรียกมันว่าปูโลเนีย เอ่อเราไม่สามารถนิยามปูโลเนียว่าเป็นครอบครัวญาติหรือเพื่อนได้เพราะปูโลเนียไม่ได้มีโมดูลความรู้สึกแบบเดียวกับฉัน ฉันไม่รู้ว่าทำไมเอเลนไม่สร้างมันให้เหมือนกับฉัน เอเลนบอกว่าฉันกับมันเนี่ยต่างมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและเป็นสิ่งที่ไม่อาจทำซ้ำได้ฉันก็คือฉันส่วนปูโลเนียเป็นเพียงกลไกจักรกลบริสุทธิ์เท่านั้น เมฆครึ้ม จัดเก็บคลังสินค้าทำความสะอาดห้องทดสอบฟังก์ชันพื้นฐานของปูโลเนีย ฝนตก เอเลนหมดสติอาการเขาไม่ค่อยดีเลยหมอมาตรวจแล้วแต่สีหน้าดูหดหู่มากลูกน้องของเอเลนมาเยี่ยมเขาพร้อมกับนำชุดชุดชงชาใหม่เอี่ยมและใบชาชั้นดีมาให้ เอเลนไม่ชอบดื่มชาและไม่คุ้นกับการใช้ของหรูหราพวกนี้ชุดชานั้นจึงตกเป็นของฉัน โอ้ <laughs> อากาศแจ่มใส ไม้กระถางที่ฉันปลูกเจริญเติบโตงดงามมากแต่มันปลูกง่ายเกินไปฉันไม่คิดว่าเป็นความสามารถของตัวเองหรอกถ้าสภาพแวดล้อมเหมาะสมพืชก็จะเติบโตอย่างรวดเร็วเองไม่มีใครไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้นแหละฉันคิดว่าตัวเองเป็นพืชชนิดหนึ่งฉันเติบโตได้โดยไม่ต้องการสิ่งใดเลย เมฆครึ้ม วันนี้ฉันช่วยเอเลนทำการทดสอบขั้นสุดท้ายของปูโลเนียช่วงนี้เอเลนเดินไม่ได้แล้วฉันจึงใช้รถเข็นคอยเข็นพาเขาไปเอเลนไม่ได้แสดงอารมณ์อะไรมากนักปูโลเนียเองก็ทำงานได้เสถียรดีแต่เขาก็ยังดูไม่พอใจอยู่ดีเขาบอกว่าที่จริงแล้วปูโลเนียเนี่ยเป็นสูตรสมการหนึ่งที่ใช้คำนวณสิ่งที่ไม่รู้ ส่วนสิ่งนั้นก็คืออะไรกันแน่นั้นน่ะเขาเองก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน อะไรบางที่ อะไรบาง อะไรบางที่ ฮะเดี๋ยวนะอะไรบ้างโทษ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 อะไรบ้างที่เป็นสิ่งที่ไม่รู้ มันมีมากมายเหลือเกินเขาถึงกับพูดไม่ออกแล้วก็รู้สึกเศร้าใจมากฉันไม่เข้าใจเลยเอเลนถาม จะมองโชคชะตาของโลกได้อย่างไงฉันตอบว่าใช้เครื่องตรวจจับดู อากาศแจ่มใส เอเลนมอบสมุดบันทึกเก่าของฉันของเขาให้ฉันฉันดีใจมากฉันชอบความรู้ที่เขาสอนให้ฉันโชคชะตาของโลกบางทีฉันเอาแต่คิดถึงเรื่องนี้และไม่นานก็เข้าใจว่านี่คือสิ่งที่ไม่มีคำตอบในเมื่อมนุษย์ยังคุมโชคชะตาของตัวเองไม่ได้แล้วจะไปแทรกแซงโชคชะตาของโลกได้ยังไงโง่เง่าสิ้นดี เอเลนบอกว่าคนโง่มีหลายคนฉันได้แต่เค้นหัวเราะเยาะและเขาเองก็หัวเราะเช่นกัน ไม่รู้หัวเราะเพราะอะไร อากาศแจ่มใสฉันซื้อผ้าปูที่นอนปลอกหมอนและผ้าม่านใหม่ฉันจัดห้องอย่างสวยงามฉันนี่ฉลาดสุดไปเลย อากาศแจ่มใสไม่ได้ก่อนหน้านี้ยังถ่อมตัวเกินไป ต้องไม่ต้องใช้คำว่าสุดๆฉันก็เป็นคนฉลาดอยู่แล้วฉันเรียนรู้ได้เร็วมากเอเลนก็คิดแบบนั้น อากาศแจ่มใส ร่างกายของเอเลนคงอยู่ได้ไม่นานแล้วเขานั่งเล่าเรื่องราวต่างๆอยู่หน้าเตาผิงตอนแรกเขาสร้างฉันขึ้นเพื่อระลึกถึงช่วงชีวิตที่อยู่กับน้องสาวตอนนั้นเขายังไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่าจะทำอะไรแค่สร้างฉันขึ้นมาเฉยๆ ต่อมาเขาก็อยากให้ฉันออกเดินทางแทนเขาเพื่อไปเปิดหูเปิดตาปัญหาคือตอนนี้ฉันกลายเป็นเพื่อนร่วมอาชีพของเอเลนไปแล้วเราทั้งคู่ต่างถูกแผนการทำงานอันยาวนานกักขังไว้ คนที่ไม่ทำงานเท่านั้นที่จะได้ออกเดินทางไปทั่ว เอเลนบอกว่าความฝันนี้พังทลายลงอย่างสมบูรณ์แล้วเขาบอกว่าเขายังมีความฝันอีกอย่างแต่ก็ล้มเลิกไปนานแล้วเขาถามอยู่นานซ้ำอยู่นานเขาดูอึกอักเล็กน้อยแล้วก็บอกว่าตอนเด็กๆเนี่ยเคยคิดอยากจะกอบกู้โลกฉันถามว่าอยากให้ฉันสานต่อไหมเขาตกใจแล้วบอกว่าไม่ต้องหรอกฉันจะทำอะไรได้ฉันจะทำอะไรก็ได้เขาไม่ได้คาดหวังอะไรจากฉันเลยเอเลนถามฉันว่ามีอะไรที่อยากทำไหมแต่ ตอนนี้ฉันก็ยังไม่เจอเลย อากาศแจ่มใส พ่อแม่รับผิดชอบต่อการเกิดของลูกส่วนลูกก็รับผิดชอบต่ออนาคตของตัวเองนี่คือกฎเกณฑ์ทางสังคมและฉันคิดว่าสุดท้ายแล้วกฎเกณฑ์นี้มักจะจบลงตรงที่ลูกลูกเป็นผู้รับผิดชอบต่อ ชอบดูแลพ่อแม่ในยามชราบั้นปลายชีวิตของเอเลนใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดแล้วเขาทำพินัยกรรมทิ้งไว้มรดกนั้นประกอบไปด้วยเงินฝากนิดหน่อยบูโลเนียและสมุดบันทึกบางส่วน เขาสั่งให้ฉันเผาสมุดบันทึกหลังจากที่เขาเสียชีวิตเพื่อป้องกันไม่ให้ใครขโมยไปสมุดบันทึกมากมายนั้นน่ะอืมฉันว่าคงมีแต่ปูโลเนียเท่านั้นแหละที่จะขโมยไหวอ่ะปูโลเนียคือความหวังสุดท้ายในชีวิตของเอเลนเสียดายที่เขาไม่มีโอกาสได้เห็นผลลัพธ์ที่แน่ชัดในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เขาบอกฉันว่าไม่ต้องห่วงจะมอบปูโลเนียให้ศูนย์วิทยาศาสตร์ฟอนเตนก็ได้แต่เสียดายที่พวกนั้นน่ะไม่เข้าใจวิธีดูแลรักษาเหมือนกับฉันและฉันก็ไม่เห็นด้วยปูโลเนียเป็นของฉันแล้วไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้ทำอะไรได้นะ ฝนตก วันนี้เป็นพิธีศพ ฝนตกหนักระหว่างพิธีไม่รู้เลยว่าใครกันที่ร้องไห้ฟูมฟาย ร้องไห้อยู่บนฟ้าน่ารำคาญชะมัด กางร่มตอนฝนตกนี่ยุ่งยากจริง น่าหงุดหงิดที่สุดเลย เอเลนถูกฝังเรียบร้อยแล้วทุกอย่างราบรื่นดี ฉันไปส่งเขาเป็นครั้งสุดท้ายส่วนปูโรเนียก็อยู่เฝ้าบ้าน กว่าอากาศจะดีขึ้นก็ดึกแล้วฉันนั่งอยู่ที่สุสานเป็นเพื่อนเอเลนอยู่พักหนึ่งและมีดวงจันทร์บนฟ้ามาเป็นเพื่อนฉัน ค่ำคืนช่างเงียบสงัดไม่มีเสียงลมหายใจอ่อนแรงอีกต่อไป ในโลกนี้ดูเหมือนจะมีแค่ดวงจันทร์เท่านั้นที่อยู่เคียงข้างฉัน อากาศแจ่มใส ไปแล้วนะลาก่อน เมฆครึ้มประวัติการอัปเดต อัปเดตฟังก์ชันชงชาให้กับปูโรเนียแล้วอัปเดตฟังก์ชันส่งอาหารให้กับปูโรเนียแล้วอัปเดตฟังก์ชันค้นหาหนังสือให้กับปูโรเนียแล้วแก้ไขข้อผิดพลาดที่ปูโรเนียไม่สามารถตากผ้าแล้วฉันบอกว่าบอกกับคนอื่นว่าปูโรเนียเป็นผู้ติดตามของฉันเพื่อที่จะได้ไม่ให้ใครจ้องมันด้วยสายตาอย่างอยากรู้อยากเห็น ฉันจะต้องปกป้องมันให้ได้เพราะมันคือความลับและความปรารถนาของเอเลน โอ้ มีหน้าล่ะ ดูเป็นห่วงเนาะตอนตาม cutscene จำได้อยู่ตอนที่ปูโรเนียโดน โดนโจมตีอะ เมฆครึ้มชเนสนายาหนาวจังถึงจะไม่เกี่ยวอะไรกับฉันก็เถอะ หางานใหม่ได้ละเงินเดือนก็ไม่เลวหัวหน้าเป็นผู้หญิงที่เย็นชามากเย็นชามากจริงๆนะเพื่อนร่วมงานก็มีแต่พวกประหลาดประหลาดไม่ไหวเลยจริงๆ อันนี้คือเป็นฟาตุยแล้วเหรอ <laughs> หัวหน้าที่เป็นผู้หญิงเย็นชานี่น่าจะเป็นซาริซ่าป่ะและเพื่อนร่วมงานตัวประหลาดนี่ก็ไอ้พวกประหลาดนี่ก็ <laughs> ไม่ต้องสืบ โอเค อากาศแจ่มใส ชิเนสนายาจะมีแดดหรือไม่มีแดดแล้วมันต่างกันตรงไหนแล้วเนี่ยยังไงหิมะก็ตกหนักอยู่ดีเพื่อนร่วมงานนี่น่ารำคาญจัง ฝนตก นานแล้วที่ไม่ได้เขียนบันทึกลืมหยิบมาเขียนอยู่ตลอดเลยเพราะไม่มีอะไรที่น่าจดบันทึกเป็นพิเศษในเมื่อไม่ใช่สิ่งที่อยากจะทำก็ต้องหยุดไว้ก่อนแล้วล่ะ หลังจากหน้าว่างหลายหน้าก็ปรากฏข้อความใหม่อากาศแจ่มใสโคลัมบิน่าน่ารำคาญจะมัด <laughs> อากาศแจ่มใสอเล็กคิโน่น่ารำคาญจะมัด เมฆครึ้มโตเตเล่คิดอะไรอยู่กันแน่เนี่ยฉันไม่เห็นด้วยกับแนวทางเขาหลายอย่างเลย เมฆครึ้มโปรเจกต์ใหม่เริ่มมาหลายสัปดาห์แล้วแต่ยังติดขัด ขั้นตอนการอนุญาตอนุมัติอยู่แพนทาโลเนี่ยตรวจสอบการเงินเข้มงวดเกินไปมากเขาเป็นอะไรมากปะเนี่ยเงินพวกนั้นมันไม่ใช่ของตัวเองซะหน่อยเป็นของฟาตุยต่างหาก หิมะโปรยปลายโปรเจกต์ของโดโตเร่ได้รับการอนุมัติเร็วกว่าของฉันตั้งสิบเท่าเนี่ยนะโดโตเร่กับแพนทาโลนช่วยออกไปให้พ้นหูพ้นตาฉันทีได้ไหมเนี่ย <laughs> ชอบอ่ะ ขนาดบันทึกยังแบบ เห็นความเกรี้ยวกราด อากาศแจ่มใส ประชุมกับท่านซาริซ่าสองชั่วโมงสิบห้านาที อากาศแจ่มใส โรสลีนส่งชุดชาใหม่มาให้ฉันชุดหนึ่งบอกว่าเป็นของมาจากมอนสตัดแถมยังให้ไวน์ใหม่ขวดด้วยเรื่องนี้ชักจะ ฉันจำได้ว่าเธอเคยบอกว่าถ้าไม่มีธุระสำคัญก็ไม่อยากไปมอนสตัดไม่ใช่เหรอ แสดงว่านี่หลังกลับมาจาก เอ่อซัดเวนติไปแน่เลยใช่ไหมเออ อากาศแจ่มใส การบรรยายของเปียโรก็ดีเนื้อหาใช้ได้พรุ่งนี้ยังมีคลาสสาธารณะของเพอร์ซิเนล่าเพอร์ซิเนล่าอยู่ เพอร์ซิเนล่าก็ลุงลุงไก่เนาะรูสเตอร์ ใช่ไหมใช่ใช่ดิเออเออจำจำได้จำได้เปียโรก็ลุงเจสเตอร์เนาะอ่ะฮะอ่ะฮะ ขอโทษพยายามเช็คอยู่ว่าไอ้กูจำถูกป่ะ <laughs> ถ้าจำผิดขอโทษนะบอกไว้ก่อนเลย ฝนตก ประชุมกับแคปิตาโนอเรคโนและโรสลินสี่สิบนาทีที่แท้ชุดน้ำชาคราวก่อนก็สั่งไปทางไปรษณีย์นี่เองงั้นก็ไม่แปลกละรองเท้าส้นสูงคู่ใหม่ของโรสลินเสียงดังชะมัดเลย ก็ เสียงดังน่ารำคาญแหละแต่ฉันชอบของขวัญที่เธอให้มานะจะบ่นน้อยลงหน่อยละกันเอาสรุปเดี๋ยวนะสั่งมาจากทางไปรษณีย์เหรอไม่ได้ไปมอนสตัดเองเหรอเนี่ย โอเค ไม่รู้เว้ย หิมะตกหนัก ชาที่โคลัมบิน่าชอบธรรมดามาก ต่างจากเอริกิเนอร์ที่รสนิยมสูงแต่ก็สมเป็นตัวเธอแหละนะ คนพิเศษชอบชาธรรมดาคนธรรมดาชอบชาพิเศษ อืม อากาศแจ่มใสทาตาเกลียหายตัวไปกว่าครึ่งเดือนตั้งแต่ทำภารกิจ อันนี้ตอนฟอนเตนเนาะ เพราะว่าทาตาเกลียน่าจะหายหรือว่า ไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าจะเป็นตอนฟอนเตนแหละเพราะมันหายไป ก็คือหายไปเลยแต่ว่าตอนอยู่หลีเว่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็ มันก็ยังติดต่อกลับไปกลับมาเนาะเพราะมันก็ไม่ได้หายไปไหนเนาะอันนี้การติดต่อไม่ได้ครึ่งเดือนเนี่ยแสดงว่าน่าจะเป็นตอนฟอนเตนแหละ อากาศแจ่มใสเขากลับมาแล้วมีร่องรอยเล็กน้อยอีกอย่างโคลัมบิน่ากับดอตโตเรดูเหมือนจะมีปัญหากันฉันไม่ได้ถามอะไรมากยังไงก็เป็นเรื่องที่ต้องเกิดขึ้นสักวันอยู่แล้วล่ะอันนี้น่าจะตอนเริ่มโคลัมบิน่าน่าจะเริ่มออกมาละใกล้ๆจะออกมาละ อาเลกิโนกับโคลัมบิน่ามาชวนฉันไปดื่มชาระหว่างทางก็เรียกโรสลินไปด้วยวันนี้มีความสุขมากเลยต้องซื้อคุกกี้เก็บไว้บ้างละอุ้ย โอ้โหแล้วประโยคข้างล่างกูเห็นแล้ว <laughs> หิมะโปรยปราย โรสลินตายแล้ว ไอ้เหี้ย คือคุณนึกภาพดิในมุมเพื่อนอ่ะ ก็ทำงานกันอยู่ดีๆแล้ว จู่ๆก็ออกไปทำงานแล้วก็ไม่กลับมา ไอ้เหี้ย ทำไมแค่อ่านหนังสือแล้วมันเศร้าอย่างนี้วะคือเราลองพยายามนึกภาพว่าตัวเองเป็นซานโดเน่แล้วแบบ เชี่ย โอ้ยเหี้ย อ่ะมาต่อ หิมะโปรยปลาย โรสลินตายแล้ว หลังจากหน้าว่างหลายหน้าก็ปรากฏข้อความใหม่ส่วนใหญ่เป็นเอกสารที่เกี่ยวข้องกับสมาคมนาซิสซินครูซเนื้อหาลึกซึ้งและอ่านยากคุณรู้สึกมึนงงหลังจากอ่านมานานมีข้อความเล็กๆแทรกอยู่เหมือนจะเป็นบันทึกชีวิตประจำวันของซานโดเน่ในช่วงเวลานี้ หิมะตกหนักแคปิตานยังคงอยู่ที่นัดลานเสียดายจัง อากาศแจ่มใสหลังจากโคลามิน่าลาออกไปชีวิตก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็บอกแล้วว่าให้คิดให้ดีก่อนทั้งเข้าทั้งออกอะแต่เธอก็ไม่ยอมฟัง ข้อมูลที่อเล็กคิโนให้มาครบถ้วนดีขอบคุณมาก สำคัญส่งของขวัญไปให้บ้านแสนอบอุ่นต้องมีของขวัญให้เด็กทุกคนอุ้ย ดูดีหูเขาใส่ใจทุกอย่างเลยอะเชี่ย โปรเจกต์ใหม่ต้องร่วมมือกับดรเล่ด้วยเหรอเนี่ยฉันคงต้องไปบ่นกับฝ่าบาทเลยละ แผนการของท่านซาริซ่าต้องสำเร็จเท่านั้น โคดามิน่าน่ารำคาญจัง <laughs> เอาแสดงว่ายังอยู่เหรอ หรือว่า ไม่รู้เว้ยอ่ะแบบช่างมันก่อน ปูโลเนียมีสถานะคงที่เริ่มปรับปรุงตรรกะสมการคาดว่าจะหยุดทำงานหลายชั่วโมงประชุมกับอเล็กคิโนยี่สิบนาทีดื่มชากับอเล็กคิโนหนึ่งชั่วโมง ประชุมแป๊บเดียวเนาะแต่นั่งคุยเล่นกินชากันหนึ่งชั่วโมง โอ้ยเชื่อ อ่านอย่างนี้แล้วมันแบบ น้ำตาซึมเลยอ่ะ เฮียเอาไปต่อครับยังไม่จบ มีคำศัพท์แทรกอยู่ในข้อมูลจำนวนมากเทคนิค จตุภาค โอกาสที่คนเราไม่ได้จะยังมีชีวิตอยู่นั้นสูงกว่าคนอื่นแน่นอนอีกอย่างวันนี้วันนี้เป็นวันเกิดของเอเลน หวังว่านักเดินทางจะราบรื่นดีนะไม่งั้นคงยุ่งยากมากแน่อันนี้น่าอยู่นอตคลายแล้วครับอือ อีกแค่นิดเดียว ตรงแกนกลางของสวมหมวกเป็นเออร์มินซูกันเหรอมีประสิทธิภาพดีมากเลยอ่ะอีกฝ่ายพอจะรู้จักเราอยู่บ้างคงเป็นพวกเข้ากับคนง่ายสินะ <laughs> โอเคอันนี้น่าจะสุดท้ายแล้วครับมาไม่น่าจะละมันสุดท้ายแล้วล่ะติดตั้งแกนกลางเสร็จสิ้นผลการตรวจสอบดีพร้อมใช้งานในการต่อสู้แล้วบันทึกจุดสำคัญของเทคนิค ยืมพลังลูออนโนตาเศษเสี้ยววิญญาณของโคลามิน่าเชื่อมต่อกับตัวแปรของโลกหรือผู้มาเยือนเพื่อดึงวิญญาณที่สมบูรณ์ของโคลามิน่ากลับคืนมาจากมิติเงาสะท้อนดวงจันทร์ไปในทิศทางย้อนกลับ การรอดชีวิตของนักเดินทางเป็นเงื่อนไขที่จำเป็นต่อความสำเร็จของเทคนิคโอ้เขาเลยเอาตัวมาขวางเราว่าไงทุกคน คือ ผมคิดว่านะต่อให้เราโดนการโจมตีของไอ้ดอตเตอเร่ตรงนั้นน่ะผมคิดว่าเราน่าจะยังไม่ถึงตายเว้ยแต่ก็เจ็บหนัก ดังนั้น คือด้วยความที่เป็นนักทดลองนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยของซานโดเน่เขาไม่ต้องการความเสี่ยงเว้ยดังนั้นเขาก็เลยต้องเอาตัวมาบังเราไว้ เนี่ยเขาเขียนชัดๆเลยว่าการรอดชีวิตของนักเดินทางเป็นเงื่อนไขจำเป็น ต่อความสำเร็จของเทคนิค ประวัติการอัปเดตอัปเดตฟังก์ชันหลักของปูโลเนียแล้วเปลี่ยนเป็นสมการวิถีทางโลกอัปเดตฟังก์ชันตรวจจับให้กับปูโลเนียแล้ว เพิ่มเอ่อเพิ่มกลไกป้องกันตัวเองให้กับปูโลเนียแล้วลำดับความสำคัญในการต่อสู้มีการเปลี่ยนแปลงเป้าหมายที่ต้องปกป้องเปลี่ยนจากฉันเป็นปูโลเนียเพิ่มแกน เพิ่มแกนหลอกและฟังก์ชันทำลายข้อมูลให้ฉันแล้ว หากระดับความเสียหายเกินจุดวิกฤต ระบบจะลบเนื้อหาบันทึกทั้งหมดอัปเดตกลไกป้องกันตัวเองให้กับฉันแล้ว เดี๋ยวนะ เพิ่มแกนหลอกและฟังก์ชันทำลายข้อมูล คำว่าแกนหลอกเนี่ยแสดงว่ามีคอปลอมอยู่ในตัวของ ซานโดเน่ คือถ้าอ่านอย่างเงี้ย คือเขาเขาวางแผนไว้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ผมคิดว่า ถ้าซานโดเน่จะกลับมาได้ก็มีลุ้นอยู่ มีลุ้นอยู่ แต่ อาจจะไม่มีไม่มี เอ่อเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไร ความทรงจำแล้ว เนี่ย ระบบจะลบเนื้อหาบันทึกทั้งหมด มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะยังรันเครื่องใหม่ได้ ก็คืออาจจะยังกลับมาขยับได้ นู่นนี่นั่นได้ใหม่ แต่อาจจะไม่ใช่คนเดิมแล้ว อืม นะ ประมาณนี้ผมคิดผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ดังนั้นเนี่ย ต่อให้คนที่เราเห็นจะเป็นซานโดเน่แต่ ก็ไม่นับว่าเป็นคนเดิมแล้ว อืม ในกรณีเนี่ย ผมมองว่า จะไปคล้ายๆสมหมวกหรือเปล่าที่ เราตอนแรกเนี่ย เรายังเล่นไม่ได้ แต่พอเขากลายเป็นคนใหม่ไปแล้ว เราถึงจะเล่นได้ เออ จริงๆซานโดเน่เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นคนใหม่ก็ก็ได้นะ เหมือนอย่างกรณีของอเล็คิโนอ่ะ เอออเล็คิโนชายอะไรเงี้ยที่มันแบบ playable แต่ว่าก็ก็ไม่ได้กลายเป็นคนใหม่ ก็ยังเป็นคนเดิมที่ เขาก็เป็นคนดีตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหมดังนั้นซานโดเน่ก็ก็ ก็เป็นคนดีอยู่แล้วนึกออกใช่ไหม <laughs> มีหวังอยู่นะผมผมผมคิดว่าซานโดเน่ยังมีหวังอยู่นะ ผมยังไม่ตัดความหวังนี้ไปนะ เออ อืม คิดว่าคิดว่ายังมีความหวังอยู่ เพราะว่า คือแต่ต้องมาลุ้นอีกทีหนึ่งแหละว่าข้อมูล ความทรงจำเขาจะยังหลงเหลืออยู่ไหม เพราะว่านี่เขาก็ตั้งระบบไว้ว่าระบบจะลบเนื้อหาบันทึกทั้งหมด ก็ ผมก็คิดว่าแต่มันก็อาจจะมี backup ไหม ก็ไม่รู้นะ คือ เราไม่รู้เลยเว้ยว่า นอกจากตรงนี้แล้วอ่ะมีอะไรอีกไหม เออ อ่ะโอเค โอ้โห อันนี้อ่านเอามาอ่านย้อนได้อีกรอบเนาะ โอเค อ่ะ สมุดบันทึกของ Marionette นะครับ ของดูต่างหน้าของซานโดเน่ที่เดอะเนฟส่งต่อมาให้คุณภายในบันทึกเนื้อหามากมายที่เกี่ยวกับซานโดเน่ไว้ แม้ว่ารูปลักษณ์ภายนอกและหน้ากระดาษจะดูเก่าไปบ้าง แต่ก็มองออกได้ไม่ยากว่าเจ้าของสมุดบันทึกเล่มนี้หวงแหนมันมากขนาดไหน หูย ตอนเห็นประโยคโรสลินตายแล้วคือแบบ น้ำตาลื้นเลยอ่ะเมื่อกี้ คือคือผมเวลาอ่านอะไรอย่างเงี้ยผมจะพยายามอินอินบทไง แล้วผมพยายามนึกว่าตัวเองเป็นซานโดเน่เมื่อกี้ แล้วแบบ ไอ้เชี่ยเพิ่ง เพิ่งเพิ่งสนิทกันอ่ะ เพิ่งแบบอุ๊ย โอ้ซื้อชุดชามาให้ดีจังเลย อุ๊ย มีคนมากินชากันเยอะเต็มไปหมดเลยเว้ย คราวหน้าซื้อคุกกี้ไว้ดีกว่าจะได้มานั่งกินกัน ไอ้เชี่ยแล้วประโยคต่อไปมัน เป็นโรสลินตายแล้วคือแบบโอ้โห อันนี้แค่พูดใหม่ผมยังน้ำตาไหลเลย คือไม่ได้ไหลพรากขนาดนั้นแต่ก็น้ำตาน้ำตาซึมอะไอ้เหี้ยคือแบบพยายามนึกในมุมของซานโดเนี่ยแล้วมันแบบไอ้เหี้ยกูเพิ่งสนิทกัน แตก เออโหเฮีย สั้นๆแต่ก็โอ้โหยี่สิบนาทีไม่สั้นละ <laughs> โอเค ดีดีดีโอ้โหตัดสินใจดีที่แยกคลิปแต่ว่าจะกูทำเอารูปอะไรมาทำปกดีวะเดี๋ยวไปเอารูปไอ้นี่ดีกว่าตอนที่โคลัมบิน่าวิ่งไปดวงจันทร์กับเราแล้วมีรูปซันโดเน่เอารูปนั้นมาดีกว่าเออโหย แม่ง แค่สมุดบันทึกก็ทำกูน้ำตาซึมได้บ้าบอที่สุดแต่ก็มีหวังนะส่วนตัวผมมองว่ามีหวัง ไม่ไม่ได้แบบ เลวร้ายขนาดที่แบบ หายไปเลยอะไรเงี้ยคือด้วยความที่เขาเป็นร่างจักรกลด้วยแหละผมก็เลยมองว่ามันก็ยังมันก็ไม่ได้แบบ เอ่อ สิ้นหวังสักขนาดนั้นสำหรับคนที่รอ playable นะผมมองว่ามีโอกาสมีโอกาสโคเปียมกันต่อไปทุกคน <laughs> ผมว่ายังดูมีแววมากกว่าโรสลินนะเอาง่ายๆอ่ะ แม่งเลย อ่ะเท่านี้ก่อนนะก็ มาอ่านเพลินๆนะไม่ไม่อยากให้มันยาวมากนะครับก็ใครชอบก็กดไลค์คอมเมนต์กันคุยกันได้นะครับว่าเขารู้สึกยังไง แต่ผมนี่แบบโอ้โหน้ำตาแม่งเลย เชี่ย โอเคนะคือตอนแรกผมนึกว่าเขาจะไม่ขยี้แล้วเออเขามาขยี้ในบันทึกว่ะเพราะว่าตอนเล่นเนื้อเรื่องอ่ะคือ เราก็เห็น cutscene ตอนนี้โคลัมบิน่าเขาลงไปอุ้มซานโดเน่ขึ้นมาแล้วก็ตัดฉับไปเลยแล้วก็มีการเล่าถึงนิดหน่อยว่าเดอะเนฟพาร่างกับปูโรเนียเนี่ยกลับไปที่ฟอนเตนไปให้ศูนย์วิทยาศาสตร์ ก็เลยรู้สึกว่าเออมัน ทำไมมันขยี้น้อยจังวะปรากฏว่าเฮียมาอ่านบันทึกเสร็จโอ้โหเฮียกูรู้ละมึงขยี้ตรงไหน มึงมาขยี้กูตรงนี้ <sighs> โอเคงั้นเอาไว้เท่านี้ก่อนสำหรับคลิปนี้ครับก็บ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณที่ไว้มากดไลค์ด้วยคอมเมนต์สนุกสนานกันได้นะฮะบ๊ายบายชวบ